สวัสดีครับ หมอลำพาไปเพลิน channel เมื่อบ่าวเบิร์ดนครินทร์อยากมีลูก พอดีผมอยากมีลูก แต่ผมไม่อยากท้องเองครับ คือยังไงครับ งงไปหมดแล้วนะ ขอความคิดเห็นหน่อยครับ พอดีผมอยากมีลูก แต่ผมไม่อยากท้องเอง ก็คือไม่ต้องท้องเองไงครับ ก็คือมีแฟน ถูกไหมครับ หรือยังไง <laughs> นะ ก็เป็นการรีโพสต์ของบ่าวเบิร์ดนะครับ โดยปุ๊กกี้ฐาปนีนะเขาก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าปกติมึงก็ไม่ได้ท้องเองค่ะ <laughs> โอ้ยดอแต่ละอย่างนะครับบอซันบอแมนเด้อว่าวปานเจ้าของมีมดลูกเนาะสาวนะครับ <laughs> แซวๆกันไป หาแต่แนวหัวนะ อ่ะก่อนหน้านี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก น้องเบิร์ดเนี่ยเขาก็จะอัปเดตรูปส่วนตัว เหมือนช่วงเวลาพักผ่อนนะครับ เขาก็จะมีเวลาส่วนตัวโดยการท่องเที่ยวเพิ่งไปพัทยานะครับ เขาก็จะมีสตอรี่ของเขานะ ถึงเวลาทำงานเขาก็จะทำงานของเขาอย่างเต็มที่ แล้วก็ล่าสุดนะครับ น้องเบิร์ดเนี่ยเขาก็ซ้อมฟ้อนท่าหัวหน้านก คือหัวหน้านกเนี่ยเขาแกะท่ามาจากพ่อเอ๊ะเลยนะ เวลาเต้นเวลาฟ้อนรำเนี่ยก็คือมันค่อนข้างที่จะต้องมีช่วงแล้วก็ลีลาท่วงท่าต่างๆ ให้เข้ากับจังหวะในการฟ้อนรำซึ่งเป็นอะไรที่ยากมากสำหรับคนที่ไม่เคยฟ้อนรำนะครับ มันยากจริงๆนะบ่าวเบิร์ดเนี่ยซ้อมฟ้อนท่าหัวหน้านกคอยหัวจนให้น้ำตาจนไหลโอ้ยเมื่อยนะครับ มันเมื่อยจริงๆนะ ขนาดผมดูเนี่ยผมยังรู้สึกว่านกพงศกรเขาเก่งนะเขาสามารถที่จะฟ้อนรำท่าพ่อเอะได้ และคราวนี้บ่าวเบิร์ดก็มาฟ้อนรำตามพ่อนกพงศกรไปอีกนะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ยากนะ แต่สุดท้ายท้ายสุดก็คือต้องฝึกกัน ฝึกเอาไว้ก่อนนะ ฝึกฝนเพื่อตัวเองเพื่อพัฒนาตัวเอง อันนี้ดีที่สุด ลองอะไรหลาย ๆ อย่างเพื่อพัฒนาตัวเองนะครับ โอกาสมีเพื่อให้คนได้ศึกษาและฝึกฝน ตรงนี้สำคัญที่สุดนะครับ เมื่อน้องเบิร์ดได้โอกาส น้องเบิร์ดก็สามารถฝึกฝนตัวเองได้นะครับ จากการเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองนะครับ ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะ เวลาพักผ่อน ก็พักผ่อนอย่างเต็มที่ เวลาทำงานก็ตั้งใจทำงาน เวลาให้ฝึกฝนหรือให้ทำอะไรถ้ามีโอกาสแล้วจงทำให้เต็มที่ นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ แต่บางครั้งในศิลปินเขาก็จะระบายอะไรแบบขำขันเหมือนบ่าวเบิร์ดนะครับ ก็คือศิลปินแห่งเสียงวิหคคนหนึ่งเช่นกันเป็นแอดมินก็จะระบายอะไรแบบตลกๆเนาะก็ขำขันกันไปนะครับนะอ่ะเอาเป็นว่าน้องเบิร์ดเนี่ยเขาก็ทำงานอย่างเต็มที่ของเขานะครับบ่าวเบิร์ดนครินทร์ของแท้แอดมินเพจหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรนะครับ ตอนนี้เขาก็แฮปปี้กับสิ่งที่เขาได้รับนะครับ แล้วก็มีความสุขกับทุกๆสิ่งที่ทำลงไปนะน้องเบิร์ดเขาก็เต็มที่เขาก็ถ่ายทำมีรูปภาพสวยๆมาให้มิตรแฟนเพลงได้ดูกันนะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เราอยากจะมาบอกกล่าวแฟนคลับเท่านี้เนาะยังไงเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตก็จะมาบอกอีกทีหนึ่งละกัน วันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ